ลายเรื่องนะฮะที่น่าสนใจเรื่องต่อมาครับที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของพี่น้องประชาชนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุขภาพของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผู้สูงอายุด้วยถ้ามีประกาศปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อปวดตามเนื้อตามตัวปวดตามร่างกายเนี่ยหลายคนหันไปพึ่งเรื่องของหมอนวดใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวนี้ชาวออฟฟิศก็ต้องพึ่งแล้วค่ะพี่บอล <laughs> ใช่ค่ะคือนั่งทำงานอยู่บางคนบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวต้องนัดคุณหมอนวดซะหน่อยแล้วนะคะ
ออฟฟิศซินโดรมอื ม ครับ
ก็ตอนนี้มีข่าวดีค่ะ เพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเองจะมีการเร่งส่งเสริมความเชี่ยวชาญพิเศษ ให้หมอนวดไทยใน เจ็ด กลุ่มอาการด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นการปวดกล้ามเนื้อเยื่อผังผืดนะครับมีอาการหัวไหล่ติด
อืม
นิ้วล็อกนี่นะฮะหรือว่าอาการกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยรวมถึงระบบสืบพันธุ์นะฮะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจสุขภาพแล้วก็เป็นการเสริมภาพลักษณ์ของการเป็นศูนย์กลางสุขภาพโลกนั่นเองครับ
ค่ะ โดยทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้มีการแถลงข่าวค่ะ โดยท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ร่วมกันแถลงข่าวการส่งเสริมและยกระดับการนวดไทยนะคะ ซึ่งก็ท่านกล่าวว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยมีนโยบายที่จะส่งเสริมภูมิปัญญาการนวดไทยด้วยการส่งเสริมและยกระดับอาชีพและวิชาชีพการนวดไทยให้มีมาตรฐาน สร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการ และสนับสนุนให้นำมาใช้เป็นทางเลือกในการรักษาร่วมกับการรักษาแผนปัจจุบันค่ะ โดยทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กรมสนับสนุนบริการสุขภาพและสภาการแพทย์แผนไทยก็ได้เร่งเดินหน้าเพิ่มความเชี่ยวชาญพิเศษให้กับหมอนวดไทยในเจ็ดกลุ่มอาการอย่างที่พี่บอลได้บอกไปนะคะ
อืม
ขณะที่ผู้ประกอบการอาชีพนวดไทยนะคะที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็จะได้รับค่าตอบแทนหรือว่ารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของผู้ป่วยเองเนี่ยนะคะก็จะได้รับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะจากการนวดที่สามารถบรรเทาอาการเรื้อรังต่างๆได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับนอกจากนี้แล้วเรื่องของค่าตอบแทนที่หมอนวดจะได้รับเนี่ยต้องบอกว่าเป็นค่าตอบแทนที่โอ้โหรายได้งามเลยเนาะ
ค่ะเป็นชั่วโมงนะพี่บอล
รายได้ดี อ่ารายได้ดีด้วยนะฮะยิ่งเรามีการเพิ่มทักษะเพิ่มองค์ความรู้เข้าไปนะครับเพิ่มความเชี่ยวชาญพิเศษลักษณะเฉพาะของหมอนวดเข้าไปเนี่ยจะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสุขภาพนะฮะแล้วก็เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างที่บอกตอนต้นว่าเป็นศูนย์กลางสุขภาพระดับโลกด้วยนะฮะโดยในอนาคตเนี่ยก็จะมีการขยายการพัฒนาทักษะเรื่องของความเชี่ยวชาญของหมอนวดไทยให้หลากหลายมากขึ้นและก็ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นด้วยอืม
ใช่แล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวในเรื่องที่ไปนวดแล้วอาจจะเป็น
อืม
หมอนวดที่ไม่ได้รับการฝึกฝนหรือว่าไม่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพตามมาแทนที่จะหายในเรื่องของการปวดเมื่อยนะคะแต่กลับมีโรคตามมาด้วยเพราะว่าอาจจะไปจับเส้นหรือว่าจับตรงจุดที่ไม่เหมาะสมแต่ว่าอันนี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นการพัฒนาหมอนวดไทยที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็ถูกต้องตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ครับ ใช่แล้วนะครับก็ติดตามเรื่องนี้นะฮะถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยในเรื่องของการเป็นศูนย์กลางทางสุขภาพของโลกด้วยหมอนวดก็มีคุณภาพมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องเวลาไปนวดนะฮะก็จะได้เรียกว่าสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วย
อืม